แดง ใครยิงร้าน
พ่อพาแม่มาที่นี่ทำไมอ่ะ ก็ตอนนั้นอาการแม่แกมันแย่
งกมาพ่อลูก
แต่คุณไม่ใช่พ่อผม
ขอร้องอาทิตย์
รีบปล่อยผม
Please อย่า don't
เราไม่อยากมีเรื่อง หลีกทางหน่อย
แต่พวกเราอยากมี
ผมจะไม่ยุ่งกับพ่ออีก พ่อจำไว้นะ
ในโทรทัศน์สิ่งที่เราคุ้นเคยมากที่สุดก็คงเป็นการแสดง และหลายคนอาจไม่คิดว่าการแสดงหรือละครแท้จริงแล้วก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการแสดงไม่เหมือนกับสื่ออื่นๆ เพราะว่าการแสดงมีทั้งสิ่งที่พูดออกมาตรงๆ และสิ่งที่ไม่ได้พูด แต่สามารถสื่อสารให้เราเห็นและเข้าใจได้ ดังนั้นในฐานะสื่อการแสดงหรือละครจึงไม่ใช่สื่อที่เป็นกลาง แต่กลับเต็มไปด้วยทัศนคติและความเชื่อที่หลากหลาย
ชอบดูละครค่ะ
ไม่ดูเลยค่ะ
ดูค่ะ
ไม่ได้ชอบหรือว่าไม่ชอบครับ ก็คือดูได้ครับ
ชอบดูเป็นบางเรื่องค่ะ
ดูครับ ดูบ้าง
ก็ชอบนะ
ดูค่ะ ดูค่ะ ไม่ค่อยดูค่ะ
ไม่ค่อยได้ดูครับ
ดูบ้างค่ะ
ได้แง่คิดในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็มีแบบพวกน้ำใจแบบพวกธรรมะอะไรในแง่คิดต่างๆอะค่ะ
อย่างบุพเพสันนิวาสเนี่ยเราก็ได้เรื่องของประวัติศาสตร์ ถ้าเป็นอย่างพวกแบบแอคชั่นอะไรเงี้ยเราก็จะได้เรื่องของเอามาใช้ในชีวิตการทำงานก็เรื่องของมุมภาพ หรือแบบเนื้อเรื่องเงี้ยว่าเขาแบบดำเนินเรื่องยังไง
ได้ความบันเทิงความสนุก
มันก็จะมีแนวคิดเรื่องของการนำไปใช้กับชีวิตเรา
บางเรื่องก็ให้สาระให้ความรู้ให้แนวคิดที่ดีนะ
ก็ได้ข้อคิดจากบางเรื่องสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำหรือว่าสิ่งที่ทำไปแล้วอาจจะมีแบบผลตามมายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราคิดไม่ถึง
ดี ถ้าเป็นเช่นนั้น ประกายดาว
ประทับบนแท่นเพียบพระที่
สมัยก่อนมหรสพต่างๆ เล่นกันให้ดูสดๆนะครับ เช่นลิเก ละครเวที งิ้ว แต่ว่าละครโทรทัศน์ ภาพยนตร์ หรือรายการทีวี คือการแสดงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี คำถามก็คือ แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป แม้เทคโนโลยีจะใหม่ขึ้น แต่ตัวเนื้อหาที่ถ่ายทอดและอยู่ในละครนั้นเป็นเรื่องใหม่ตามไปด้วยหรือเปล่า บ่อยครั้งละครโทรทัศน์ถูกวิจารณ์ว่าน้ำเน่า ซึ่งก็คือการหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง ทั้งนี้ก็เพราะมักจะใช้เทคโนโลยีใหม่เพื่อเล่าเรื่องเก่าที่คนคุ้นเคยอยู่แล้วนั่นเอง
ตรงนี้เฮ้ย
โดยส่วนตัวผมนะผมไม่รู้ว่า อันนี้คือละครน้ำเน่าอันนี้คือละครน้ำดีผมก็ไม่รู้ว่า คนดูเขาใช้หลักเกณฑ์จริงๆตรงไหนวัดหรือแบ่งแยกว่าอันนี้คือละครน้ำเน่าส่วนอันนี้คือละครน้ำดีเพราะนั้น ความรู้สึกของผมละครน้ำเน่า แต่ส่วนใหญ่ละครน้ำเน่ามักจะ โดนคนดูนะ ละครน้ำเน่ามักจะทัชคนดูผมมีความรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันสิ่งที่เกิดขึ้น ในสังคมยุคปัจจุบันสิ่งที่เราเห็นกันอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่พ้นเรื่องครอบครัวเรื่องสังคมเรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องชิงรักหักสวาทซึ่งจริงๆในสังคมมันก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอรู้สึกว่ามันใกล้กับชีวิตจริงเลยมันรู้สึกน้ำเน่า
น้ำเน่าสำหรับครูนี่คือน้ำนิ่งนะคะน้ำไม่มีการหมุนเวียนมันก็เน่ามันก็เกิดการ ไม่ถ่ายเท เพราะฉะนั้น ถ้าละครน้ำเน่าเนี่ยมันก็เป็นละครที่ทำนองเนี่ย ละครที่นิ่งๆเขียนแต่เรื่องร้ายกาจต่อกันตบตีกันหรือว่าความอิจฉาริษยาการแย่งสมบัติกัน อะไรพวกนี้ก็วนเวียนอยู่แต่ตรงเนี้ย คือไม่ได้ไปไหนมันไม่ตรงกับชีวิตของคนในสังคมทั่วๆไป คือคนนี้มันก็ต้องมีการทำหลายอย่างในชีวิตใช่ไหมฮะทำมาหากินประกอบอาชีพแล้วก็คิดอะไรต่ออะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวแต่ว่าละครน้ำเน่ามันไม่มีมันเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งเรื่องแล้วก็ไม่มีเหตุผลในการทำตัวต่างๆนานาเนี่ยหาเหตุผลอะไรก็ไม่ได้เนี่ยสำหรับครูคือละครน้ำเน่า
คือคำว่าน้ำเน่านี่จริงๆแล้วมันคืออะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วใครเป็นคน บัญญัติมันขึ้นมาหรือมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าเข้าใจว่างี้ขนบการดูศิลปะการแสดงหรือละครของไทยเนี่ยของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือของเอเชียโดยภาพรวมเลยก็ได้เราไม่ได้ดูละครที่มันสมจริงอยู่แล้วลิกงลิเกโขนหนังใหญ่มันไม่ได้สมจริงอยู่แล้วในแบบละครแบบสมัยใหม่ของตะวันตกคือดังนั้นเนี่ยคนย่านเนี้ยคนแถวเนี้ยคนไทยเนี่ยแหละก็เข้าใจว่าจะคุ้นชินกับการดูละครที่มันไม่สมจริงมันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงของมนุษย์และสังคมจริงๆในแบบสมจริงนะคือไอ้ละครไม่สมจริงมันก็สะท้อนความจริงของมนุษย์และสังคมได้แหละแต่ว่าโดยรูปแบบการนำเสนอมันไม่สมจริงอยู่แล้วทีนี้คิดว่ามันก็เลยได้กลายเป็นรสนิยมประการหนึ่งว่าเราชินที่จะดูกับความที่ไม่สมจริงในแง่วิธีการนำเสนอแต่ในแง่ประเด็นเนี่ยเข้าใจว่าคำว่าน้ำเน่ามันถูกพูดในแง่ที่ว่าเป็นละครที่ไร้สาระไม่มีสาระพูดถึงการแย่งชิงกิเลสตัณหานู่นนี่นั่นผนวกรวมกับการนำเสนอเช่นบทที่ไม่ดีพอการแสดงที่ไม่ดีพอการกำกับที่ไม่ดีพอรวมๆแล้วก็คือเลยกลายเป็นคำว่าน้ำเน่าคาดว่า มันมีนักวิชาการทางด้านทีวีเขาเคยพูดว่าไอ้ละครที่ถูกบอกว่าน้ำเน่าเนี่ยเขาบอกว่าคนในสังคมเนี่ยมันอยู่ในสภาวะกดดันใช่ไหมอยู่กับสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่กดดันที่ทำให้เครียดดังนั้นเนี่ยละครทีวีเนี่ยที่ถูกเรียกว่าน้ำเน่าเนี่ยมันทำหน้าที่มันมีคำภาษาอังกฤษว่า escapism ทำให้หลบหนีหลีกหนีออกไปจากชีวิตประจำวันสมมุตินะดูละครแบบอารมณ์แบบชวนฝันเช่นบ้านทรายทองหรืออะไรเงี้ยนะฮะพจมานสว่างวงหรือแม้แต่ ถ้าเป็นฝรั่งก็เหมือนซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือไอ้ละครแบบนี้ที่ถูกเรียกว่าน้ำเน่าเนี่ยมันมีหน้าที่ทางสังคมของอยู่ในแง่หนึ่งก็คือว่ามันพาคนออกไปจากชีวิตประจำวันอันแสนจะไม่มีความสุขหรืออันแสนจะเหน็ดเหนื่อยในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าละครเนี่ยมันก็สะท้อนชีวิตมนุษย์นั่นแหละ
เรื่องหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีในละครโทรทัศน์บ้านเราแทบจะทุกเรื่องก็คือเรื่องราวรักๆใคร่ๆของตัวละครหรือว่าพระเอกนางเอกนั่นเอง พระเอกนางเอกในละครถือว่าเป็นตัวละครต้นแบบของผู้คนในสังคมหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพระเอกนางเอก คือภาพของผู้ชายในอุดมคติผู้หญิงในอุดมคติของสังคมเรานั่นเองดังนั้นละครโทรทัศน์จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างและปลูกฝังบทบาททางเพศให้กับคนในสังคมนะครับ เราเห็นอะไรบ้างในละครโทรทัศน์ จากพระเอกนางเอกเราเห็นความหล่อสวยซึ่งกลายเป็นมาตรฐานของสังคมในยุคนั้นๆไม่ว่าจะเป็นรูปร่างการแต่งตัวสีผิวจริตจัก้านคำพูดคำจา เหนือไปกว่าอีกขั้นละครยังสามารถกำหนดอุดมคติเรื่องอื่นๆให้กับสังคมได้ด้วย โดยสังคมไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าสนุกไปกับเนื้อหาของละครเช่นอุดมคติเรื่องความรักการแต่งงานความกตัญญูความสามัคคีและอื่นๆอีกมาก นอกจากอุดมคติแล้วละครยังอาจปลูกฝังมายาคติบางอย่างให้กับผู้ชมได้ด้วยเช่นกันนะครับเช่นคนที่มีความหลากหลายทางเพศต้องสนุกสนาน นางเอกต้องผิวขาวและเรียบร้อยเป็นต้น ส่วนใหญ่มายาคติเหล่านี้มักเป็นมายาคติทางเพศครับ จะเห็นว่าละครไม่ใช่สื่อที่ขับเน้นความเป็นกลางเหมือนกับข่าวนะครับแต่ละครจะเน้นที่การแสดงออกอย่างเข้มข้นเพื่อจะให้เกิดอารมณ์ร่วมถึงเรื่องที่จะเล่าครับ ละครจึงมีส่วนช่วยสร้างสังคมและสังคมที่เกิดขึ้นก็ย้อนกลับมาสร้างละครและนั่นเองเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ละครเข้าถึงและแนบแน่นกับผู้คนทั่วไปอย่างที่เราคาดไม่ถึงครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบการดูละครโทรทัศน์นะครับคงจะรู้สึกเหมือนกับผมว่าในละครแทบจะทุกเรื่องมักจะมีเรื่องราวความรักเป็นแก่นใหญ่ของเรื่อง แต่เราก็มักจะเคยได้ยินว่าความรักทำให้คนตาบอด ดังนั้นถ้าเรื่องราวความรักเหล่านี้อยู่ในละครที่นำเสนอเรื่องราวความสนุกสนานแนบเนียน เรื่องราวความรักอาจจะทำให้พวกเราทั้งสังคมตาบอดไปกับเรื่องบางเรื่องหรือเปล่า ลองไปชมตัวอย่างนี้กันครับ
มันผลิตซ้ำ วิธีคิดเรื่องชายเป็นใหญ่วิธีคิดเรื่องการยอมจำนนของผู้หญิงถึงแม้ว่าเมียจะลุกขึ้นมาขอหย่าแต่มันก็ไปตกอยู่ใต้อำนาจของผู้ชายอีกคนหนึ่งอยู่ดีมันก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยว่าความเป็นผู้หญิงมันถูกโครงสร้างอำนาจทางเพศกดทับอยู่พระเอกข่มขืนนางเอกในที่สุดกลายเป็นรักกันมึงเป็นไปได้ไงมึงบ้าป่ะมึงไปรักคนที่ข่มขืนมึงแล้วมันคือทำให้การข่มขืนกลายเป็นความชอบธรรมไงเพราะจริงอ่ะเหมือนว่าจริงแล้วมันเป็นคนดีนะเป็นคนที่น่าสงสารแต่มึงข่มขืนผู้หญิงต้องได้รับโทษสิมึงต้องได้รับโทษตามกฎหมายแต่ว่ากลายเป็นว่าไม่ได้รับโทษตามกฎหมายแถมผู้หญิงที่มันไปข่มขืนยังมารักมันอีกอันนี้ทำมาหลายรอบเลยด้วย
ถูกใจเลยนะคะเนี่ย แบบนี้ตรงตามที่อยากได้เลยค่ะ
โอเคถ้างั้นผมเอาตามแบบนี้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ อ้าว เข้ามาได้ไงคะเนี่ย
เมื่อกี้ใคร
เพื่อนฉันค่ะ
นั่งลง ผมมีเรื่องจะคุยด้วย
คุณจะพูดอะไรก็พูดมาเลยค่ะ ฉันมีธุระต้องไปทำต่อ
นั่งลง
คุณมีอะไรก็พูดมาเลยค่ะ ฉันต้องรีบไป
ผมบอกให้นั่งลง
ถ้าคุณไม่พูดเนี่ย ฉันไปแล้วนะคะ
ในละครโทรทัศน์ไทยนั้นมีเยอะมากนะครับที่คู่พระนางพระเอกนางเอกเวลาจะได้กันตอนแรกนางเอกจะต้องไม่สมยอมพระเอกก็เลยต้องปล้ำ
คุณจะทำอะไรอะคะ
แต่แท้จริงแล้วคุณผู้ชมก็คงจะทราบดีว่าการปล้ำนั่นก็คือการข่มขืนนั่นแหละครับซึ่งคำถามก็คือละครไทยกำลังสร้างค่านิยมแบบผิดๆกันอยู่หรือเปล่า ประมาณว่าถ้าคุณเป็นคนหน้าตาดีมีบทบาทเป็นพระเอกคุณก็จะสามารถปล้ำหรือว่าขืนใจคนที่ไม่สมยอมกับตัวคุณได้ ยิ่งถ้าในละครมีการใช้ซาวหรือว่าเสียงเพลงซึ้งๆมีการเล่นมุมกล้องไปที่หน้าของนางเอกให้เห็นถึงความหวั่นไหว ส่วนตัดภาพมาที่พระเอก พระเอกก็ไม่ได้มีการแสดงออกถึงเรื่องราวทางเพศ แต่กลับแสดงถึงความมุ่งมั่นและความรักที่มีต่อนางเอก คนดูกลับยิ่งฟินไปอีก ซึ่งการปล้ำประเภทนี้ภายหลังในละครนางเอกก็จะใจอ่อนไปเองนะครับ ประมาณว่าปล้ำไปก่อนเดี๋ยวรักตามไปนั่นเอง ซึ่งเนื้อหาประเภทนี้สุดท้ายก็กลายเป็นเนื้อหาที่ละครโทรทัศน์ไทยมักจะนำไปใช้อย่างมากมายทีเดียวครับ
มานี่เลยฉันบอกให้เข้ามานี่ไงเข้ามาอย่าดื้อเลย นั่งลง
แกเป็นใครอะ พาฉันมาที่นี่ทำไม
อยากรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร
ไอ้จอย
ใช่ฉันนี่แหละไอ้จอย
แกพาฉันมาที่นี่ทำไม ปล่อยฉัน
พามาที่นี่ทำไมเหรอเดี๋ยวแกก็รู้ แกก็รู้นี่ ลงมาเลย เดี๋ยวแกก็รู้
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เราจะเห็นเสมอๆในละครไทยก็คือฉากที่โจรผู้ร้ายฉุดนางเอกไปข่มขืนนะครับ ซึ่งฉากแบบนี้ก็จะมีเสียงเพลงที่มีความกดดัน ตื่นเต้น เร้าใจ แตกต่างกับตอนที่พระเอกปล้ำนางเอกโดยสิ้นเชิงครับ แต่จริงๆแล้วบทละครแบบนี้ถือว่ามีปัญหาย้อนแย้งนะครับ เพราะว่าในละครคนร้ายที่พยายามข่มขืนนางเอก มักจะเป็นคนที่เธอไม่รู้จัก แต่ในชีวิตจริงการข่มขืนที่เกิดขึ้น มักจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวหรือคนที่เธอรู้จักครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว ญาติ เพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งแฟน คนที่เธอรัก แต่เธอไม่ได้สมยอม หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคนร้ายในเหตุการณ์ข่มขืนในชีวิตจริง อาจกลับกลายเป็นคนที่เราเคยคิดว่าเป็นพระเอกนั่นเองนะครับ ดังนั้นละครโทรทัศน์ไทยอาจสร้างมายาคติผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการข่มขืนไว้หลายชั้นทีเดียวครับ
แกดูอีนี่มันแต่งตัวดี
ปลาร้ามากอ่ะ
สเลอะสเลอต่ำ <laughs> สู้พวกเราแต่งตัวก็ไม่ได้เนอะ
In trend in trend
ไฮโซ <laughs> ดูดิดูอะไรเนี่ย
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะไม่ไหวเลยเนี่ย
low class
ใช่
เกลียดขี้หน้ามัน
เอาเลยไหม
เอา แกก่อน
โอ้ยโทษ ใครมาชนฉันทำไมอ่ะฮะ
ใช่แกเดินชนเพื่อนฉันทำไม
ใช่ฉันเดินอยู่ดีๆแล้วแกมาเดินชนฉันทำไม
แต่ฉันยืนของฉันอยู่เฉยๆนะ
ไม่จริงเอาเลยมะ
เอาเลย
ไป มา ว้าย ได้ ว้าย
เข้าไปเลย
แกเข้าไปก่อนสิแกเข้าก่อนหน้าฉันบวมแล้ว
ครูคิดว่า ตอนเขียนขึ้นมาเนี่ย เขาน่าจะมีภาพของคนเหล่านี้เห็นในชีวิตจริงอยู่บ้าง คือคนเหล่านี้เป็นคนเก่งนะ มีอะไรบางอย่างที่ธรรมชาติให้มา แล้วก็เป็นคนที่มีความฉลาดความเก่ง ใน หลาย ๆ อย่างมากกว่าคนปกติ แล้วคนเก่งเนี่ยก็จะมี character ที่แปลกออกไป มี character ที่โดดเด่น คิดว่าการเขียนเนี่ยมันมาจากความเป็นจริงพอสมควร คือไม่รู้ว่าเขียนจากความเป็นจริง หรือพอเขามาเล่นแล้วเขาก็ เลยมีภาพอันนั้นติดไปอยู่ในชีวิตจริง
แค่เรื่องบทบาททางเพศเรื่องเดียวยังมีค่านิยมซ่อนอยู่มากมายหลายชั้นนะครับและแบบนี้เราจะรู้เท่าทันละครซึ่งถือว่าเป็นสื่ออย่างหนึ่งได้อย่างไรกัน หลายคนอาจจะบอกว่าดูละครเพื่อความบันเทิงจะอะไรมากมายจริงอยู่ครับเราสามารถดูละครเพื่อความบันเทิงให้สมกับที่เขาอุตส่าห์สร้างมาอย่างสนุกได้แต่หลังจากที่ละครจบเราเองก็สามารถตั้งคำถามต่อเรื่องราวในละครนั้นได้เช่นเดียวกันแต่เอ๊ะเราควรจะตั้งคำถามแบบไหนอย่างไรช่วงหน้ามาหาคำตอบนี้กันครับ
ว้าว หิวหรือยังลูก เดี๋ยวรอป่านแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็กลับมาแล้วล่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้น
เรื่องให้ได้ในคืนนี้
แล้วก็จำใส่หัวไปด้วยว่าเพลงนี้ เป็นเพลงที่ฉันแต่ง ไม่ว่าแกจะขโมยโน้ตเพลงนี้มาจากไหน แกไม่มีสิทธิ์เล่นเพลงนี้
นักวิชาการด้านสื่อนะครับเคยตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเวลาที่มีอะไรทางความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นในสังคม สื่อแรกๆที่มักจะนำไปเล่นก่อนก็คือนิยายและวรรณกรรม หลังจากนั้นละครและภาพยนตร์ซึ่งถือว่าเป็นสื่อที่เข้าถึงมวลชนได้กว้างกว่าก็จะตามมาในภายหลัง แต่หลังจากที่อุตสาหกรรมสื่อมีความก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาไปมากละครเองก็เริ่มที่จะคิดค้นและก็ทำอะไรแบบใหม่ในแนวทางของตัวเองครับอย่างไรก็ตามโดยรวมแล้วละครไทยก็มักจะขึ้นอยู่กับวรรณกรรมไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าละครไทยมักจะชอบหยิบยกนิยายมาเขียนเป็นบทละครมากกว่าที่จะเขียนบทละคร original ขึ้นมาด้วยตัวเองสักเท่าไหร่
นิยายพาฝันละครก็พาฝัน ให้คนดูฝันไปเนี่ยฮะอยากเห็น พระเอกนางเอกตอนจบต้องมีฉากแต่งงานต้องมีใส่ชุดขาวอะไรเนี่ยก็เขาก็ฝันไป แล้วละครจบเขาก็จบความฝันในการทำงานขณะที่กำลังลงมือเขียนเนี่ยครูอาจจะไม่ได้ไปคิดถึงอะไรที่มันกว้างไปกว่า งานที่ครูอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกติกาอื่นๆทางสังคมมารยาททางสังคมเนี่ยก็ต้องคำนึงอย่างมากๆ
ดังนั้นเพดานความคิดของละครไทยจึงขึ้นอยู่กับเพดานความคิดของนิยายกระแสหลักไทย และบางทีอาจเป็นภาพสะท้อนเพดานความคิดรวมไปถึงอุดมการณ์ของสังคมไทยในภาพรวมด้วยก็ได้นะครับ มีงานวิจัยที่เคยศึกษาพบนะครับว่าละครไทยมีอุดมการณ์ที่ฝังไว้อยู่ 6 แบบด้วยกัน 1 ก็คืออุดมการณ์ศักดินา ที่มักจะเล่าผ่านชาติกำเนิดและฐานันดร เช่น ชนชั้นสูง ชนชั้นกลาง ชนชั้นล่าง ข้าราชการกับชาวบ้าน เป็นต้น 2. อุดมการณ์ทุนนิยม ซึ่งมักเล่าผ่านหน้าที่สถานะทางสังคม เศรษฐกิจของคู่พระนางซะเป็นส่วนใหญ่ 3. อุดมการณ์ชายเป็นใหญ่ ซึ่งมักเล่าผ่านความสัมพันธ์ระหว่างคู่พระนางนั่นเองครับ 4. อุดมการณ์ชาตินิยม ซึ่งมักเล่าผ่านตัวละครที่ทำตัวเป็นศัตรูของชาติ 5. อุดมการณ์เกี่ยวกับการใช้ความรุนแรง กล่าวคือละครจะคอยบอกว่าเมื่อไหร่ที่การใช้ความรุนแรงมีความชอบธรรม และสุดท้าย 6. อุดมการณ์ไสยศาสตร์ นั่นก็คือการทำเรื่องไสยศาสตร์ให้เสมือนเป็นเรื่องจริง และมีเหตุมีผลครับ อุดมการณ์และความคิดต่างๆที่ว่ามานี้บางทีก็สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ แต่ก็มีไม่น้อยที่สังเกตเห็นได้ยากเช่นกัน ยิ่งในยุคที่เทคนิคความรู้และเทคโนโลยีในการทำละคร มีความก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้งคุณเชื่อไหมครับว่ามีประเทศประเทศหนึ่งที่เขาใช้ละครในการส่งต่อ แล้วก็สร้างอิทธิพลทางความคิดและวัฒนธรรมได้อย่างทรงพลัง จนหลายๆคนขนานนามว่าละครและอุตสาหกรรมของประเทศนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าอำนาจอ่อนกันเลยทีเดียว ใช่แล้วครับ ประเทศที่ว่านี้ก็คือเกาหลีใต้นั่นเองครับ
เมื่อบุคคลมีความปรารถนาต่อสิ่งที่ผ่านมือมานานและแปดเปื้อนเลือดเขาจะกลายเป็นกอบลิน
เมื่อตาคือรางวัล
เพียงเจ้าสาวของกอบลินเท่านั้นที่จะดึงดาบนั่นออกมาได้
สุดวันนี้ก็เจอยมทูตคนไหนก็พา
แสงภาพสวยแล้วก็ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาแบบเน้นพวกให้ข้อคิดอะค่ะ
ผมจะอินกับซีรีส์เกาหลีมากกว่าเพราะว่าเขา แสดงได้อินกว่า อย่างฉากดราม่าฉากน้ำตาอะไรอย่างเงี้ยก็จะสมจริงกว่า ต่างจากละครไทยไหมส่วนมากผมจะชอบแนวการแพทย์อะไรแบบนี้ฮะซึ่งทีวีไทยไม่ค่อยทำเท่าไหร่
ละครไม่เคยหยุดนิ่ง แต่มีพัฒนาการอยู่ตลอดเวลา สมัยก่อนตัวละครอาจจะขาวดำดีร้ายเห็นได้ชัดเจน แต่ปัจจุบันละครเริ่มมีพัฒนาการ เราจะเห็นตัวละครสีเทาๆมากขึ้นนะครับ มีชั้นเชิงในการเขียนบทมากขึ้น จนกลายเป็นละครรูปแบบใหม่ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นตามไปด้วย ว่ากันว่าละครแบบใหม่ๆนี้ได้รับอิทธิพลมาจากซีรีส์เกาหลีครับ
ละครเกาหลี เราก็เห็นแล้วว่าละครมันค่อนข้างสมจริง ตัวละครไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวสมฐานะการแสดงเป็นธรรมชาติการพูดจาเป็นมนุษย์มนาพูดกันไม่ใช่ลุกขึ้นมาแผดเสียง ไล่กันอะไรต่างๆนานาพูดจาผิดมารยาทสังคมเลยไม่มีเมื่อละครเกาหลีเป็นอย่างนั้นคนก็ชอบดู เราเสพอะไรที่ทำให้เรารู้สึกมี ความสุขในการดูอะค่ะคือคนบอกว่าละครเกาหลีเน่าๆแย่ๆก็มีเยอะแต่มันไม่ได้มาฉายในเมืองไทยไงผู้หญิงวัยทำงานวัยรุ่นอะไรเนี่ยติดกันแบบงอมแงมเนี่ยก็เห็นเหตุผลเลยเห็นเหตุผลว่ามันสนุกมันดีจริงๆคือดูแล้วไม่ขัดตา
ผมมองซีรีส์เกาหลี ไว้อยู่สองแง่ คือความมีน้ำเน่า <laughs> ความเป็นละครน้ำเน่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะมีและมีเต็มๆด้วย กับสองคือ เกาหลีชอบเล่นกับความรู้สึกของคนดู ซึ่งอันเนี้ยที่ผม มองว่า มันโดนใจ มันทัชคนดู ซึ่งเขาเล่นชัด เล่นชัดจริงๆในแต่ละเรื่อง แล้วก็ อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกมากกว่าการที่จะแสดงออกไปอย่างพลุ่งพล่านเหมือนอย่าง ละครตบตีชอบทำกัน ทั้งที่อยู่บนพื้นฐานเดียวกันเลย มีการแอบรักมีการชิงรักหักสวาทแต่ด้วยภาพด้วยคุณภาพด้วย production ที่ห่องานทั้งหมดนะมันก็เลยทำให้เป็นงานที่แบบว่า คนดูชอบ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าละครโทรทัศน์ไม่ว่าจะไทยเกาหลีหรือฝรั่งต่างก็คือสื่อเพื่อความบันเทิง แต่ในระยะหลังเราจะเห็นว่าละครโทรทัศน์หรือซีรีส์จำนวนมากเริ่มเป็นมากกว่าแค่ความบันเทิงแล้วเช่นซีรีส์เรื่องฮอร์โมนตอนโรคเอดส์ที่ให้ความรู้เรื่องโรคเอดส์กับสังคมไทยในระดับที่ทรงพลัง หรือซีรีส์อื่นๆที่แฝงความรู้หลายอย่างเอาไว้อย่างแนบเนียนซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของสื่อประเภทนี้อยู่เหมือนกันครับ
คนดูจะเท่าทันละครได้ยังไงใช่ไหมครับหนึ่งคนดูต้องรู้จักที่จะ educate ต้องให้การศึกษากับตัวเองเช่นอย่างง่ายมากที่สุดนะดูให้มันหลากหลายเข้าไว้อย่าดูแต่แบบเดิมๆแล้วมันจะเห็นความแตกต่างแล้วมันจะเกิดการคิดการตั้งคำถามต่อได้ว่าเฮ้ยไอ้ทำไมไอ้ของไทยหรือไอ้ของค่ายนี้มันเป็นอย่างนี้วะทำไมไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้วะแล้วมันกระทำอะไรกับเราวะอย่าขังตัวเองไว้อยู่กับละครแบบเดิมๆที่ดูแล้วก็ดูอีกเราก็จะไม่ไปถึงไหนเราก็เดินอยู่ที่เดียวกับที่ละครมันเดินที่บอกว่าละครมันไม่เดินไปไหนเราก็ไม่เดินไปไหนเช่นกัน
มันอยู่ที่ว่าคนดูมีศักยภาพในการรับรู้แค่ไหนเท่านั้นเองแต่ครูก็ยังยืนยันคำเดิมนะว่าละครเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีผลในทางปฏิบัติกับคนดูมากมาย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวต้องย้ำเลยนะคะ
สุดท้ายถ้าเราอยากรู้เท่าทันสื่อเราอาจต้องลองตั้งคำถามกับตัวเราเองสัก5ข้อด้วยกันนะครับนั่นก็คือสื่อนี้ใครเป็นคนสร้างเขาใช้เทคนิคอะไรทำให้เราสนใจ คนรอบข้างของเราเข้าใจสื่อนี้แตกต่างกันอย่างไร สื่อนี้ให้มุมมองและประโยชน์อย่างไร และสุดท้ายมองทุกอย่างให้รอบด้านเพื่อให้เข้าใจว่าสื่อนี้ถูกสร้างมาเพื่ออะไรพูดอีกอย่างก็คือดูละครให้สนุกแต่อย่าลืมหมั่นตั้งคำถามกับความสนุกเหล่านั้นไว้ด้วยนะครับ